มาถึงช่วงนี้ละค่ะ ช่วงนี้ที่หลาย ๆ คนอยากดูอยากฟังความคิดเราสองคนว่ามันจะไปทางไหนกัน
เออ
กับเรื่องที่มันเป็นปัจจุบันณขณะนี้แล้วมันจะต้องเป็นอนาคตและปัจจุบันของอนาคตด้วย
อืม
เรื่องแกะ
เรื่องแกะ
อืมแกะรอย
แกะก็คือกอเอแกะ
อือ
แกะที่เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งเนี่ยนะที่ผมเคยพูดว่ามันลักษณะมันเหมือนแพะ
อาจารย์ ใช่
แพะก็คือแกะแกะก็คือแพะแยกกันไม่ออกกันไหนคือแกะเออ
ที่มันคล้ายกัน ก็จับแพะชนแกะนี่แหละ
เออก็พอเวลามันเข้ามาชนกันปั๊บเรา
ไม่รู้แปะรู้
แต่ไม่น่าเชื่อเออเรามีนิทานเก่าแก่ของเราเป็นนิทานที่เกี่ยวเรื่องแกะทั้งนั้นที่บางคนยังไม่เคยเห็นแกะไง
ไม่รู้แกะรู้แพะ อือหือ
ก็คือเด็กเลี้ยงแกะ
อือหือ
ถูกไหมฮะ
อืม
เราล่ำรอนเราเขาเรียกอะไรนะถูก
ท่องจำถูกสอนฝังชิปในหัวมาตั้งแต่นั้นแล้ว
เออมาถูกสอนมาใช่ไหมว่าเด็กเลี้ยงแกะก็คือตัวอย่างของคนที่มันพูดโกหกอ่ะ
ไม่ดีโกหก
ถูกไหมฮะ
ถึงเวลาเกิดปัญหาเข้าจริงๆตะโกนหลอกใครอีกก็ไม่มีใครเขาเชื่อแล้ว
ไม่มีใครเชื่อแล้วทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
เออเช่นเออนี่ยาเสพติดแต่บอกว่าเป็นแป้งเงี้ย
เอออย่างนี้เป็นต้นประกาศออกมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
เออทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้วเออเราก็เลยไม่มีใครเชื่อ
เออ ไอยาเสพติดไม่ว่าที่
เสื่อมศรัทธาเขาเรียกว่า
สมัยนี้เอ้ยบางทีมันทดสอบให้ดูแล้วว่ามันเป็นยาเสพติดพอถึงเวลาเอ้าไม่ใช่เว้ย
อืม ไม่ใช่กลายเป็นสาร
มันเป็น สารในตัวผสมขนม
เอ่อ ทั้งหลาย
อะไรพวกนั้นนมนมโอ้ไปกันใหญ่
แล้วก็เป็นสารทางการเกษตรเคมีภัณฑ์
โอ้มันอะไรคืองงกันหมดนะเอ๊ะมันยังไงกันวะ
ไปกันใหญ่ ก็พยายามทำความจริงให้เป็นความจริงหรือพยายามทำความจริงให้เป็นความรู้อย่าพยายามทำความจริงให้เป็นความลับ
เหรอ เออ เออ
ความย่อยยับก็จะไม่เกิดขึ้นกับแผ่นดินนี้ค่ะเชื่อเหอะ
ทีนี้ไอ้คำว่าแกะเนี่ยมันมีมันมีเป็นกริยาก็ได้เป็นคำนามก็ได้ถูกไหม
ถูก
ยกตัวอย่างเช่นเหมือนกันอย่างกับแกะ
เออ แกะในที่นี้ต้องไม่ใช่สัตว์ละ แกะอันนี้ก็คงใช้กันเออใช้อาวุธช่วยเป็นศิลปะด้านหนึ่งหรือเปล่า
อ่ะ มัน มัน เออ เหมือนกันเออใช่ทำไมลักษณะเหมือนกันคือไปแกะสลักมา
อืมอืมจนเหมือนกันหมดทุกตัว
ถูกไหม คือเหมือนกันเราไปก๊อปปี้มาพูดง่ายๆเหมือนกันอย่างกับแกะถูกไหมฮะ
ใช่อืม
คนก็สับสนว่าอ้าวตกลงมันเป็นคำนามหรือคำกริยากันนะ
ไม่ใช่แกะสีขานะอืมอืม
เออใช่ไหมเออเนี่ยมันเหมือนกันอย่างกับแกะเลยเนี่ยขอโทษนะวันก่อนผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหหน้าตาเหมือนพี่แอ้ยากะแกะเลย
อืม เอาตกลงพี่เป็นแกะเหรอ
ไม่ใช่พี่เป็นแกะเหมือนกันต้องมีใครก๊อปปี้ใครสักคนเนี่ยถูกไหม
อ๋อโอเค
ใช่ไหมหน้าเหมือนกับยากะแกะเลยอย่างเงี้ย
เออ นี่เป็นสำนวนแล้วนะ
เป็นสำนวนถูกไหมฮะ
อือฮึ
เฮ้ยเอ็งดูผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่เดินเนี่ยนะเหมือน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 แฟนเราสมัยก่อนเหมือนกับยากะแกะเลยลักษณะ
อืมฮึ
ทักษะท่าเดินเนี่ยนะ
อ่า
คือไอ้ไอ้คำว่าแกะนี่คือมันมันเป็นเรื่องของก๊อปปี้
หนึ่งละหนึ่งความหมายละ
ถูกไหมฮะ นะสองมันหมายถึงความแตกต่างจากคนอื่น เช่นแกะดำที่บอกเนี่ยนะ
อือฮึ
เพราะแกะธรรมชาติเนี่ยมันแกะสีอะไร
สีขาวสีครีม
สีขาวแกะนี่เราเราเห็นนึกถึงภาพหรือว่าใครเคยไปต่างประเทศสมัยก่อนนี่ต้องไปดูแกะต่างประเทศนะ ออสเตรเลียนี่เป็นเมืองแกะไอ้นิวซีแลนด์เป็นเมืองแกะ
ใช่ ใช่
ประชากรของแกะมากกว่าประชากรของคนที่นิวซีแลนด์
เขาเขาใช้วิธีตัดขนแกะ
อ่าถูกไหมฮะ
เอ่อเพื่อมาทำเสื้อหนาว
อ่า
หนาเชียว
นิวซีแลนด์นี่มีประชากรของทั้งประเทศเลยมีเกาะเหนือเกาะใต้เนี่ยนะแค่ประมาณสักสี่ล้านคน
ประชากร แต่ประชากรแกะ
แต่ประชากรแกะประมาณสักหกสิบกว่าล้านตัวฮะ
โอ้โห
ถูกไหม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นประชากรแกะเขามากกว่าประชากรคน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแกะเขาจะเยอะหมดแกะเขาต้องมีฟาร์มมีเลี้ยงแกะเยอะแยะไปหมดนะและไอ้ที่คำว่าเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยก็คือ
เขาเลี้ยงแกะนะเป็นฟาร์มอือฮึ
concept มาจากตรงนั้นเพราะที่นั่นเขาจะใช้สุนัขไง
อ่าสุนัขต้อนแกะ
ต้อนแกะถูกไหมฮะจะใช้ต้อนแกะถูกไหมฮะ
อือฮึ ค่ะ
ของเราใช้เด็กเลี้ยงแกะแต่จริงๆเด็กของเราเนี่ยคือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายส่วนใหญ่นะของเรานะให้ไปต้อนวัวถูกไหมฮะไอ้คำว่าแกะดำนี่แปลว่าอะไรพี่แอแสดงว่ามันไม่เหมือนกับชาวบ้าน
อือฮึอือฮึ แปลกกว่าตัวอื่น
ใช่ไหม
อือฮึ
ทำตัวเป็นแกะดำ
ก็ทำตัวแปลกกว่าแกะตัวอื่นๆ
เออซึ่งยกตัวอย่างเช่นสมมติอย่างเงี้ยนะคนอื่นเขาแต่งตัวกันอย่างนี้ทั้งหมดเลยไอ้นี่มันแต่ง
อ้าวใส่ใส่เสื้อไทยเข้าประชุมกันหมด
เออแต่ปรากฏไอ้คนนี้ใส่สูท
ผ้าไทย ใส่สูทมาผูกเนคไทโอ้โห
คนนี้เป็นแกะทำตัวเป็นแกะดำ
เอ๊ะแต่พี่ว่ามัน create อะ
เออนี่ไง นี่คือเรามองในแง่ลบ
เขาใส่สูทชุดดำกันฉันจะใส่
เออ
สูทสีแดงเข้าไป เออทำไมอะ
นี่ไง วันนี้มันกลายเป็นว่าโลกมันอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าบางทีคนเราเนี่ยจะไปทำตัวเหมือนกับคนอื่นคุณก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากใครถูกไหม
เออตามกันไปต้อยต้อยต้อยเป็นหางแถวงั้นเหรอ
เออสุดท้ายก็เลยเกิดแนวความคิดที่เรียกว่าอะไรแกะดำทำธุรกิจหรือว่าแกะดำทำอะไรทำงานอะไรต่างขึ้นมาถูกไหมฮะ
มันแปลกกว่าคนอื่น
คือคิดออกนอกกรอบคิดออกนอกกล่องถูกไหมฮะ
อ่า ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นถูกไหมเออก็เป็นแนวความคิดอีกแบบหนึ่งถูกไหมฮะ
มันเป็นความความ create นะมันเป็นพัฒนาการทางความคิดนะ
เออใช่ไหมฮะ
เออแล้วทำไมถึงไปไปมอบให้เป็นสัญลักษณ์ของความไม่ค่อยดีนักอ่ะ
เออ
ไอ้นี่แกะดำหลงฝูงแกะหลงฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไหม นี่ถ้าคนไม่คิดแบบแกะดำเราก็จะไม่เจอนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเราก็จะไม่เจอประดิษฐกรรมที่มันเกิดขึ้น
ถูก ถูกถูก
ในอดีตที่ผ่านมาใครจะเชื่อว่าเหล็กเนี่ยมันบินได้
ไม่มีทางเลย
ไม่มีทาง
หนักขนาดนั้น
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วถ้าไม่คนมีคนคิดอย่างนี้ในที่สุดก็จะไม่เกิดเครื่องบินไม่เกิดอะไรขึ้นมาถูกไหมครับ
อ๋อ
ที่มันเหล็กบินได้เพราะอะไรมันเกิดแรงบันดาลใจพี่แอ้
สองพี่น้อง
ไอไอเอาตระกูลไรนั่นอันนั้นมันมาทีหลังแต่ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นคือว่าไอ้สามีกลับบ้านดึกไงกลับบ้านเย็นอะ
ตระกูลไร อ๋อ เออ แล้ว
แล้วปรากฏว่าภรรยาอยู่ในครัวอยู่ในนั่นเห็นไหม
อือฮึ
ปรากฏว่าไปทำอะไรมาอันนี้ก็เออก็ไปเยี่ยมเพื่อนเอ้ย
เวอร์สิ
เสียงเพลง เหล็กบินได้มีดฮะก็ไอ้กำลังทำครัวอยู่คว้างออกมา เพราะเรื่องมัน
อีโต้เลยมั้ง
อีโต้เลยอันนี้ชัดเจนว่าเห็นชัดว่าเหล็กมันบินได้ถูกไหมครับ
โอ้จ้า
ถ้ามันมีแรงส่งเนี่ยมันมาได้
มันมาได้
นี่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องตระกูลไรเนี่ยนะ
คิดเครื่องบิน
อันนี้ชัดเจน
เพิ่งรู้
ถูกไหม
เพิ่งรู้อาจารย์อ่านจากไหน
ไม่ใช่กับหนังสือนี่แหละมันคือมันมีลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรไอ้บางเรื่องนี่เราต้องคิดอะไรที่มันนอกกรอบจากสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น
มีหนังสือเล่มหนึ่ง จริงค่ะ เอ่อที่สมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะเราเรานั้น
อืม อืม
นะสโลแกนของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งคิดใหม่ทำใหม่
อืม
โอ้โห ประชาชนแตกตื่นมาก
อืม
ฉันคิดมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมีคนเห็นว่าคิดใหม่
เออ
เป็นสิ่งดีแล้วฉันจะลงมือทำใหม่
เออ อืม
ซึ่งมีคนเห็นว่าเฮ้ยมันใช่
อืม
โอ้โห ถล่มทลายเลยคะแนนเสียงมา
ใช่ไหม อ่า
กลายเป็นเขาเรียกไปอะไรนะฮะ คะแนนเสียงมากที่สุดในสภา
เออเออ
ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นไม่เอาไม่ได้
ใช่ไหมเขาเรียกว่าแลนด์สไลด์คือถล่มทลาย
ถล่มทลายเขาเรียกคล้ายๆเป็นเผด็จการ
อืม อะไรก็ไม่รู้ว่า
รัฐสภาไปเลยอ่ะ
คือต้องการจะบอกว่าแกะเนี่ยนะถ้าเราเข้าใจมันสักนิดมันก็มีประโยชน์เหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่เหรอ
เอาใช่สิ
อืม
แล้วสังเกตดูเมื่อก่อนเราบอกว่าประเทศไทยเราไม่มีแกะเราต้องไปดูที่ต่างประเทศเราไปดูแกะที่ออสเตร่เลียไปดูแกะนิวซีแลนด์วันนี้บ้านเราเยอะแยะเราไปดูสิฮะ
ใช พาไปดูงานกันที่นั่น
ไอ้พวกสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหลายมาอะไร
เอาแกะมาฟาร์มเป็นฟาร์มเลี้ยงเลย
โอ้โหถูกไหม
พี่ก็สงสารมันนะเพราะว่าขนมันหนา
โอ้ ขนมันหนาถูกไหม
แล้วมันอยู่ได้เหรออากาศร้อนอ่ะ
เออ
เขาต้องเลี้ยงแบบในห้องแอร์มั้ง
แล้วเขาต้องตัดขนแกะถูกไหมฮะ
ต้องตัด
แล้วพี่แอร์เคยใส่เสื้อขนแกะไหม
เคยจับยังไม่เคยใส่ค่ะ
เหรอ
เคยจับเพราะราคามันจับเข้าไปหลักหมื่นหลักแสน้
โลโห โอ ใช่ไหม
นี่ขนแกะแค่ถุงมือขอบถุงมือหน่อยเดียวก็เข้าไปตั้งเกือบหมื่นแล้ว
เออ เออใช่ไหมฮะ
เออ เออ
คือคือเพราะฉะนั้นเนี่ยพอวันนั้นปั๊บมันเป็นมูลค่าถูกไหมมันเขาเรียกว่าจริงๆแกะมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจถูกไหม
ถูก อ๋อของประเทศอื่นๆนะ
เออ
จนทั้งบัดนี้ขยายมาเป็นของประเทศไทย
ใช่ไหม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นวันนี้แกะมันเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วประเทศไทยเราการเห็นแกะเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมฮะ
อือฮึอือฮึ เป็นเรื่องปกติ
อ่า
เราไม่ทำอะไรให้มันผิดปกติไปแล้ว
เพียงแต่ว่าพูดตรงๆอากาศบ้านเรามันไม่เอื้ออำนวย
อือฮึ
เพราะว่าไอ้แกะที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันอยู่สัตว์เมืองหนาวไง
ถูกมันต้องมีขนหนาๆจ้ะ
มันก็ต้องปกป้องเออมันก็จะมีขนหนาๆถูกไหมฮะ ของบ้านเราเนี่ยบางทีมันไม่ได้ขนหนา
หน้าหนา
มีเออ <laughs> ทำไมรู้ทางอะ
<laughs> แหมรู้ทันโอ้ ยทำไมรู้นะ
ไอ้เนี่ย
เนี่ย
ไม่รู้จะเอาไปที่ไหนอะเนี่ย
เออเจาะเออเจาะแล้ว
มันมีทางตัดเติดหน้ามันบ้างได้ไหม ใช่ไหม
ถึงฤดูกาลนะ
แม่พี่ดันว่ารู้ทางซะอีก
ถึงถึงฤดูกาลนะเอาปัตเตอร์เลียนมาไถ
เอ อ
ออกซะบ้างได้ไหม จะได้หน้าบางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะมีเรื่องเล่าไหม
เออ <laughs> มีสิเขาบอกอย่างนี้บางบางอย่างนี่มันเป็นการประกาศให้โลกรู้
อ่ะ ว่า
อ่าฉันนี่แน่อะไรแค่ไหนบางทีต้องติดป้ายสมัยนี้นะมันต้องให้รู้นะเขาบอกว่านี่ผู้บังคับบัญชาเจ้านายคนหนึ่งนะไปตั้งป้ายไว้หน้าห้องตัวเอง
เฮ้อ จ้ะ
อย่างนี้เลยนะเขียนนะ I am the boss
เอาต้องบอก
เออ I am the boss do not forget do not forget
ฉันเป็นนาย ฮะ เอออย่าลืมนะว่าฉันเป็นนาย
คืออย่าลืมนะ I am the boss do not forget
เออฮะเออ do not forget
คือภาษาอังกฤษนี่มันจะบอกชัดเจนถ้าต้องการจะย้ำเนี่ยต้องใช้ do not อย่าใช้ don't
do not อือ
อย่าใช้ don't don't มันจะแบบรู้สึกมันมันมันจะไม่ย้ำมันไม่ย้ำ
เอาให้มันเคลียร์ไปเลย สุภาพไปหน่อย
ฝรั่งต้อง do not forget
อ่าฮะ
ต้องชัดเจน
อือฮึ
พอติดเรียบร้อยปรากฏว่าเจ้านายก็ไม่อยู่
อ่า
ปรากฏว่าหลังจากเจ้านายกลับเข้ามาที่ทำงานก็มาเจอโน้ตแผ่นหนึ่งมาวางไว้บนโต๊ะเจ้านาย
ว่า
บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ภรรยาของเจ้านายโทรมา
เอาละสิ
เจ้านายอ่านทำไมโทรมาทำไมเพราะภรรยาสั่งบอกให้เอาปรับเอาป้ายเนี่ยกลับไปตั้งที่บ้านได้แล้วถูกไหม เพราะจริงๆอันนี้เป็นป้ายของเมียเขา
ฮะ
พอเวลากลับไปสู่บ้าน เมียก็จะประกาศว่า I am the boss
ไอ้เจ้า
do not forget
ไอ้เจ้า เอามาเพื่อช่วยกู้หน้าตัวเองไว้หน่อยขอยืมเว็บหนึ่งที่ทำงานเมียกลับมาบ้านไม่เจอป้าย
สั่งให้เอากลับมาที่บ้านเดี๋ยวนี้
สั่งให้เอากลับไปแล้วเป็นไงสิหงอซึม โอ้ แกล้งมากเลยเขาเรียกอะไรแกล้งมากเลยนะ
เออ
<laughs> เอาอย่างนี้ พี่ไปติดใจที่อาจารย์บรรเจิดที่มาออกรายการเราครั้งหนึ่งแล้วอาจารย์บรรเจิดให้กลอนไว้น่าคิดมาก
อืม
นะเลยขออนุญาตอาจารย์บรรเจิดแม้ว่าท่านล่วงลับไปแล้วแต่ท่านก็คงรู้นะเพราะว่าบอกเป็นสาธารณะเลยว่า ขอเอาของอาจารย์บรรเจิดสังสวนมาเตือนสะกิดใจยามคนเราเกิดมามาแต่ตัวใช่เปล่า
อืม
กลับเมามัวเมาไม้เอาหลายสิ่ง
อืม
โอ้ยใครบ้างเนี่ย
อืม
ยามเราตายร่างกายไม่ไหวติง
อืม
นอนแน่นิ่ง ทิ้งตัวเราเน่าในโลงรู้ตัวป่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ